เอาครับขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ผมเกวันก็เป็น VTuber นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่น TrollObby นะครับ เป็น Obby ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมไม่เคยเล่น ไปไปกันเถอะ
โลไม่เคยเล่น
โอเค
เพราะ skin เหมือนกันหมดเลยวะ
มันเรียกไม่ต้องเล่น
นิสัยไม่ดีเลยปรับ
ไม่เล่น
skin กู
เออไม่ต้องเล่นดิเออ
มันก็ปกติเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย อ๋อเดินลงไปเหรอ
เส้น
เอาเฮ้ย
อ่ะ
เอา เอา
easy
เอา
อะ
อะ
โดนตี
อะ
ไม่มาโดนคืนได้นี่
เอาทำไมเอา เออนี่โทรจริงวะ ตัวสีแดงเหรอ
บรี
เดินมาเลยก็ได้เนี่ย เดินมาเลย
ผมไปรอบนึงแล้ว
เนี่ยเดินไปเลย นี่อะไรเนี่ย เอา
เดิน
go ahead สักทีอ๋อ
นี่อะไรอ่ะ เป็นทางต้องหัวนี่
อะไรอะ
นี่อะไรเขียวนำ
อ่าโดนตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อ
โดนตาย
อ๋อโดนโดน
นำ
ข้างล่างเหรอ <laughs> อันนี้โทรจริงว่ะ
ไอ้กดตีนจริงๆเลย
ก็ดีจริงอะไรเนี่ย อันนี้มันต้อง
เหยียบสีแดงใช่ไหม
แล้วก็มันต้อง
เออว่ะอย่าสีแดงไอ้เหี้ย ได้เนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
มันวูลูวิ่งอะ
มันไม่เห็นโทรเลยเนี่ยก็ตามปกติ
กระโดดมันต้องกระโดดอย่างเดียว
ว่า
Don't touch the red
ว่าว่า โดนทัชใช่ไหม
แต่ป้ายด้วย
อ๋อเหยียบป้ายเหรอ โอ้ เกม
นี่มันมันผสม
มันหลอกได้ยังไงวะ เออผ่านละ
โอเค หลอก
นี่อะไรอ่ะ ไปทางนี้เปล่า
ตอนเราว่าตอนนี้เราว่า
เอาตาย
อ่าที่เด่น
เดินดีๆดิ เดินดีๆ
อ๋อ อากาศ
กระโดดข้ามได้ไหมได้เหรอ มันก็ไปนี่ อ้าว
อ๋อ อ๋อ มันต้องไปอีกข้างหนึ่งทุกคน มันต้องจำ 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 มันต้องจำ
มันก็จำเนี่ยนี่อะไร
อ่าอ่าอ่าไอเวน
เดินผ่านไปเลยก็ได้ไหมเดินโดดข้ามได้ไหมโดดข้าม
มันโดนโดนได้
เอาเอาโดด
เออ เดินข้าม
เดินขึ้นได้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดดข้ามได้ไหม อันนี้โชว์แท้
โอ้
รันวิ่ง
โห โอ้โห
เดินไปเลย เดินไปเลย
ไม่ได้เหรอนึกว่าจะตกโถ
มันไม่ต้องวิ่งก็ได้ อะไร
ตกจริงเหรอ
ไม่รู้ละเรียกไง
อ๋อ มัน
โอ้ย
มันโทรมันโทรจริงว่ะไอ้เหี้ยมันเดิน
จริงด้วย
มันเดินอากาศได้
ฮะ
เดินอากาศได้
โอ้ไม่มันสลับข้างใช่ไหม
เออ
ใช่พอมาทางนี้แล้วมาอย่างนี้
มันมันมันเป็น opposite นะสัสมันเป็น
เออแต่มันแต่มัน
opposite
โอ้
แขนมันโดน
มันมันเป็นท่า opposite Unity Day เลยเนี่ย
อย่ารีบดิ เออ
เออ
เริ่มเหมือนกัน
ดีขึ้นเยอะ
นี่คืออะไรเดินยืนตรง
โดดข้ามไปก็ได้ ยืนตรง แค่เนี้ย
อ้าว ตรงๆเลยเหรอ
โอ้
ๆอ้าว
โอ้
เฮ้ย
มันมีซันมี
โอ้ทุกคนทุกคนมองด้านใต้ทุกคนมองด้านใต้ทุกคนมองด้านใต้
โอ้
เอาเอาเอาจอลง
โห อ๋อ ทางนี้ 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 ทางนี้
อืม
เออ ทางนี้ ทางนี้
มันกระโดดข้ามได้ไม่ใช่เหรอ
ทางนี้ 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 ทางกูง่ายกว่าเดินอ้อมจบ
กูมองไม่ค่อยเห็น
ทางกูมันเดินอ้อมไง มันมองยากอ่ะ
เกมกวนเท้า
มันยาก
เอียงกว่าส้นตีน
กวนส้นติง
นี่คืออะไร
แอคจีสติง เราต้องใช้วิชาปักกล้วยทั้งหมดที่เรามี
ฮะ
โอเคผ่านละเอาที่อะไรอ่ะ
อ๋อ
วอลแคมบูท
ไต่กำแพงไต่กำแพง
ใครบูทเหรอ
วอลแคมบูท
ไม่ได้เลย
หัวคือบูท
อ๋อมัน
โอเคบูทวอลคิกไม่ได้เลย
ไม่ใช่มันต้องมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องกระโดด wall jump อย่างเงี้ยมันต้อง wall jump อย่างเงี้ย
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pity my my life, standing
ซ้ายขวา
What the fuck
ซ้าย
ขวาก่อนเอ้
ซ้าย
ย
อ๋อ เดินไปอย่างเงี้ย
เห็นยากเลย
ผ่านแล้วโคตรง่าย
มันต้องผม
อ๋อวอวอจัมอย่างงี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่ว่ามันไม่เกี่ยวกับวัววัวจ้า
โอ้จับ อันนี้
ตรงนี้ไม่รู้จะผ่านได้ปะโถ
นี่คืออะไรอ่ะ
แพ้แล้วหนเหมือนกัน รู้สึกเหมือนจะมีบันไดมั้งเนี่ยปีได้เนี่ย
อ๋อเนี่ยบันไดจริงด้วย
ไหนวะไหนวะ
เฮ้ยข้างล่างไม่รู้ข้างล่างไม่รู้ข้างล่างไม่รู้ใช่ไหม
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
เวสตันบอลวันที่เท่าไหร่ตอบเลยครับหนึ่งเจ็ดเก้า
เดินเดินเดิน เดินข้ามอ้าว
สอง
สี่
I am you if I am you you are me then you who is dumb ฮะ
มี
I am
มี
<laughs> ว้าว
วู้
โอ้โห
ไอ้ รันพาร์ทสอง
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยทำไรช่วยด้วย โอ้
ไปยังไงอะ
วิ่งวิ่งผ่าไปเลยมันเป็นกำแพงล่องหนวิ่งฝ่าไปเลย วิ่งไปเลย
เย่ผ่านแล้ว
ตรงนี้เหรอ
ไม่ผ่านเลย
ซ้ายขวาอะไรเนี่ยซ้าย
เราเนยก็เราเนยเฮ้ยอันนี้อะไร
อ๋อมันเป็นกำแพงล่องหนมันมีมันมีเวลาหาอยู่
อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่
ตัก โอ้ย
เรืออยู่ไหนอะ
รอกูก่อน
ไอ้นี่
รอเธอ
เรือเหรอ
เดี๋ยวมันต้องกระโดดเดินฝ่าไปเลยกระโดดมันต้องกระโดดเดินฝ่าไปเลย
เดินมันเดินผ่านไม่ได้มันต้องกระโดดคือว่า
กระโดดโดดกระโดดข้ามไปเลย
มันต้องกระโดดมันต้องกระโดดทำไมกระโดดมันมันไปไม่ได้เอ็งเอ็งเกิดกระโดดค้างไงก็แบบ
วอรัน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  เฮ้ยใครอะดี
<laughs> ตาย
ดีฮะ
ไปไปซื้อปลาแล้วขึ้นมาหากูเลย
เอาแล้วยังเอาแล้วอันนี้ไปปกติ
มีเวลาหายอันนี้อันนี้มีเวลาหาย
นี่ง่ายกว่านี้คล้ายคล้าย
อันนี้ไม่มี
ดิฟเข้าฉากเลย
อันนี้อันนี้มีเวลาหาย
คล้ายๆดิฟเข้าฉากเลยตอนเนี้ย
ไปเดี๋ยวป่ะ
Rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger.
Spam jump เหรอโอเค spam jump
เดินไง
อ๋อ
มันเดินไงวะเหนืออ๋อผิดทาง
spam jump เฉยเลยเออได้ได้ได้อะไรอะ top hat เออมาเถอะ
รอเจ้าของช่องก่อนดิ
เจ้าของช่องเหรอคือใครอะ
กูไง
อันนี้อะไรมาขึ้นอะไรมาเนี่ย
โอ้ย Hey you ชิงชอง
โอ้ยวิถีไหมครับ
ตึงตึงตึง
โอ้ย Hey
เดินหน้าตรงนี้ตรงนี้
นี่อะไร
Hey you
อ๋อ
ชิงชองตอนนี้ผ่านยังไงดูข้างล่างนี้มันอาจจะมีอ๋อนี่ไงมีหูมาทางนี้มาทางนี้มีหู
ไหน
ทางนี้นี่เห็นไหมทางนี้ทางนี้นี่นี่เนี่ย
อ๋อ ดูด้านใต้โอ้โห
มาข้างล่างมาโหยากตรงเนี้ยยากแล้วเนี่ย
อ๋อ มาเล่นมาเล่นมุกเดิมมันมันเล่นมุกเดิม
ลน
ดึงดึงดึง
จีจี
เฮ้ยเหี้ยเดินตก
ตรงนี้ยากนะตรงนี้ยากนะยากมากๆอ่ะเฮ้ยเอาว่ะ
นี่ชิว
เดินยากจังวะ
ครีเอทีฟ
เดี๋ยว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 
มองหน้าใต้ดิ
ไม่มีอะไรสักอย่างทางใต้
มึงโง่มากเนาะมึงก็ปีนกำแพงไปดิ
ตะกี้มันตายนะเราปีแล้วมันตายนะ
<laughs> มึงก็ปีนกำแพงไปดิ
แล้วมันตีไม่ตายอ่ะ
มึงเหยียบนี่ไงมึงกระโดดแล้วเหยียบตรงนี้ตอนพลังพอดีไง
อ๋อ
เออว่ะนี่อะไรปกติ
ปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
กดคลิปล็อกไม่ได้วะ
ต้องมีอะไรแน่
ใครจะกล้า
สปัวโอเคไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
โอ้ฉลาดดีเนาะ
โอ้
โอ้เบบี้
โอ้
มันกระโดดแม่ง <laughs> แล้วมันกระโดดแม่งเลยเฮีย
เออ เออ
มันกระโดดแม่งเลย
เฮ้ยเรามองหัวว่ะ
แล้วจะไปยังไงตอนเนี้ย
ก็กระโดดกระโดด
แน่ผ่านได้ละ
หายละ
โอ้โหอ้วน
อ๋อ
ตรงนี้
โอ้
ตรงนี้อะไรวะ
อันนี้คือเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยพูด
อันนี้อะไรอ่ะ
เดินลงมาไงเดินลงมาไงจบละ
ตอนนี้
เดินลงมาโอ้ยูตีนนะ
น้ำจิ้มเข้าปาก
เกมกวนเท้าจริงๆเลย
เกยกวนตีนไอ้เหี้ย
คนโดนตีนกวน
โอ้ย โอ้มันมีอะไรอ่ะมันอ๋อต้องดูใต้ดินเปล่ามันดูไงวะมันมองยากอ่ะ
เจ้าของช่องแย่
อ๋อ มันดูทางกำแพงตรงนี้ บนกำแพงอ่ะต้องดูตามกำแพง เดี๋ยวมันต้องดูตามกำแพงข้างบนอ่ะ เออ มันต้องมองตามกำแพง
พูดอะไรไม่เข้าใจ
ผมก็โอเคฮะ
พอแล้วยังไงเนี่ย
What the fuck
เดินไปแม่งเลย
โอ้
ยังไง
อ๋อโหโดนหนีบ
ตาย
ไม่ตายเลยนะ ไม่ได้ซ้ำอย่างเงี้ย
เฮ้ยกูตายอ่ะทำไมกูตายวะ
มันต้องมีแปลกนั่นเลยเพราะว่าต้องอ้อมไปทางนี้แน่
เฮ้ยมันตายอ่ะ ทำไมกูโอ๊ย
อ๋อกูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละ
โอ้
นี่
โอ้
อยากยิงคนที่เป็นคนดี
ยังไงพี่โห
ขึ้นลงใช่ไหมลง
ผ่านแล้ว
โอ้ย
พี่โหยังไงพี่โห
โอ้ยติด
เอ็ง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 ปีนปีนปีนกล่องอ่ะปีนกล่อง เข้าเข้าเข้าไปในกล่องอ่ะ
จริงด้วย
เออเออ สมมติเดินทับ
โอ้ยมันเล่นยากจริงวะเนี่ย
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I run to you. Used to pity my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no
เขียวแม่งเท่ดีสีฟ้าก็เท่
ผ่านแล้วโอเคผ่านแล้ว
สีแดงก็เท่
แล้วใช่ไหมอ๋อเราตายเลยนะ
ไงต่อวะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้กระโดดลงมาเลยกระโดดข้ามมาเลย
เอาเดี๋ยวไม่ไป
เอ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 ดูดเอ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  เอเอเอดูดเอ
เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ
ตรงนี้กดลิฟต์มันจะให้กดลิฟต์ เห็นไหมมันจะมีปุ่มให้กดอ่ะ
กดยังไง อ๋อ
เออ เอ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  what
เชี่ย
what นี่คือ
เยี่ยมอ่ะ
โอ
โอ้
้ อันนี้ง่ายนี่ง่ายนี่ง่าย
โอ้ย
เดินไต่ไปเลย
ก่อไงเนี่ยมันก่อไงอ่ะ
มันมี
ก็เกาะ
เนี่ยดูจากข้างบนมันมีนิดนึงอ่ะมันมีนิดนึงอ่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
มันมีนิดนึงอ่ะ
อยู่วิน จริงๆอ่ะ
โอเคเราก็เดินผ่านเลยนะ
เปลี่ยนเสื้อสีอะไรดีสีเขียวดีไหมสีเขียวก็เท่นะสีเขียวเท่โอ้โห
เออ
ผ่านละ
อันนี้คือ
วัดวัดวัด
เราหลบสุดท้ายสุดท้ายไม่ต้องเดินหลบเดินผ่านไปเลย
อุ้ย
สุดท้ายไม่ต้องเดินหลบเดินผ่านเลย
ปีนกำแพงได้ไหม
เดินแพงไม่ได้
ปีนกำแพงไม่ได้ฮะโอ้ยโอ้โห
อีกยาวไกลทุกคน
เอ้าผ่านไม่ได้ นี่ทำไมเราผ่านไม่ได้วะ
ผ่านได้
นี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูหยุด
ชนเลยโดนชนเลย
เดี๋ยวอยู่แค่นี้ก็เออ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 เดี๋ยวอยู่ให้ตอนนี้อยู่ลองหยุดตอนนี้ก่อนเดี๋ยว
ชนเลย เออ บอกว่าชนเลยนี่จะอะไร
นี่
เดี๋ยวต่อไปนี้กูหยุดหยุดหยุดก่อนนะแล้วค่อยเดี๋ยวกูจะหยุดแล้วก็เริ่มใหม่ตอนต่อ
นักหนาเนี่ย
part สอง
ขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่าแล้วว่ามันต้องมีบุ๊กให้ผมแน่นอน
ในการต่อ part สอง
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
บ๊ายบายไปต่อละ
เออเออ
โอ้ตาย
ไปไม่ได้อะ
ไม่มีคำบอกเลยเหรอ
ลงล่างดิ เอ้ยมันมันต้องใช้สูตรอะไรสักอย่าง
แค่นี้พอนะครับก็ขออย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็นั่นใจผมด้วย